私がだんだん熱く、私がだんだん燃えるよ。
โอเคครับก็สวัสดีท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็กลับมากับ TKM Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการตั้งค่า status ปืนหรือว่าตั้งค่าปืนอะไรในเคาน์เตอร์นะครับพอดีมีน้องคนหนึง request มานะครับใน Facebook นะฮะน้องคนนี้ครับนี่ฮะเขาบอกว่าให้ทำอะไรนะ วิธีการเปลี่ยนปืนใส่ปืนเข้าไปในเกมนะฮะอ่ะผมก็มาทำสอนในคลิปนี้แล้วกัน แต่ค่อนข้างจะยาวเดี๋ยวจะตัดเป็น สองสาม part ก็แล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็เข้ามาในเคาน์เตอร์ที่เรามีนะฮะเคาน์เตอร์ที่สามารถดัดแปลงได้นะครับไม่ใช่เคาน์เตอร์ภาคธรรมดาอย่างเช่นเอ่อ หนึ่งจุดหก เอ่อหรือธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยมันดัดแปลงไม่ได้ต้องมี plugin มาก่อนหน้านี้แล้วมอไซค์มาขับอะไรหน้าบ้านกูแถวนี้ ก็ เข้ามาในเคาน์เตอร์ที่เรามี plugin อยู่แล้ว ก็เคาน์เตอร์ พี บี เคาน์เตอร์อะไรก็แล้วแต่แต่คราวนี้ผมเป็นเคาน์เตอร์ วี เจ็ด นะฮะ Extreme วี เจ็ด นะเข้าไปนะครับผมของผมเป็นไม่ใช่ Counter Strike แต่เป็น Counter Zero นะฮะโอเค ก็ อันดับแรกนะครับเราจะทำอะไรกับปืนนะเราจะ add ปืนเข้าไปหรือว่าเราจะทำอะไรหรือจะเราจะทำแทนที่ปืนปืนนั้นอ่ะ เราจะมาทำการแทนที่ปืนปืนนั้นก็แล้วกันยกตัวอย่างเข้ามาที่ ก่อนหนึ่งก็ต้องเข้ามาที่ add add on add on add ons นะครับ add on ไม่ใช่ add on <laughs> add on แล้วก็ amx mods อ่า mods นะฮะแล้วก็ config นะครับเข้ามาที่ config แล้วเนี่ยเข้ามาช้าๆ สมมุติว่าเข้ามาในโฟลเดอร์เกมปั๊บแล้วเข้ามาในของใครเป็น Counter Strike ก็เข้า Strike นะครับแต่ผมเป็น Zero นะครับอ่ะกระเด็ดนิดนึงของผมเป็น Zero แล้วก็เข้ามาที่ add-ons นะครับ add-ons and add-ons นะฮะ add-on นะฮะแล้วก็ n nmx mods นะฮะแล้วก็ config นะฮะ แล้วเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย <coughs> ก็จะเป็นอ่าเข้าไปที่ ปรับการปรับ status ของปืนเอาง่ายๆ ก็คือเข้าไปที่นี่ครับ เอ็น เอส ที Weapon นะครับมันก็คือปืนที่สามารถดัดแปลงได้ หรือก็คือปืนปืนพิเศษในที่ไม่ใช่ปืนในเคาน์เตอร์นะฮะปืนที่เขาเอาลงมี plugin อะไรกันแล้วนะฮะซึ่งผมก็จะมีหลายๆปืนหลายปืน หลายปืนด้วยกันนะฮะก็ อยู่ที่ว่าเราจะทำการ ลบทิ้งแล้วเพิ่มเข้ามาใหม่ หรือว่าเราจะเอา คือเอาอันเก่าออกแล้วเอาอันใหม่เข้ามาแทนหรือว่าเราจะ add เพิ่มเข้าไปเลย แต่ถ้าเกิดบางบางเกมเนี่ยนะฮะ แบบว่ามันมีปืนเยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรา add เพิ่มเข้าไปอีกทำให้เกมเด้งไม่สามารถเข้าเล่นได้นะครับ ก็ขอบอกไว้นะตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ไม่เข้าใจก็ งงมันถ้าอย่างนั้นนะฮะ <laughs> ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันโอเค ผมก็จะมาทำการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนปืนนะฮะ เปลี่ยนปืนอะไรดีพูดว่ามี อ่ะเดี๋ยวก่อนดีกว่า เราจะมาดูในหน้าในหน้าของหน้าเกมกันนะฮะ ในเกมเนี่ยเป็น Counter วี เจ็ด นะ เราก็มาได้ดูทางด้านของปืนกันนะฮะ ก็สมมติปืนพกมีเท่านี้ ปืน shotgun มีเท่านี้ ปืนอ่า ปืนกลเบามีเท่านี้ ปืนกลหนักมีเท่านี้นะแล้วก็มีปืนอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ นี่อะไรเยอะแยะ ก็สมมุติว่าเราจะเข้ามา สมมติว่าเราจะมาทำแทนที่ปืนสักอย่าง เอากดปาทำไมเนี่ย เอ้ย fail เลย เอาใหม่นะฮะ สมมุติว่าเราจะมาทำแทนที่ปืนด้วย เอาปืนอะไรออกดี เอาปืนอะไรออกดีอะ เอา นี่ละกันครับ Crossbow นะฮะ อ่า วันนี้จะมาทำขั้น X หนึ่ง กันเลย เราจะ add เข้าไปแทนที่ปืนนั้นด้วยมือของเราเองเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาปืนในนี้นะฮะ อย่างเช่น อ่า เราจะมาแทนที่ปืนอะไร Crossbow ใช่ปะอ่า Crossbow นะฮะ Crossbow จำชื่อไว้ Crossbow นะฮะ Crossbow อยู่ไหนเอ่ย Crossbow Gatling X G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  นี่ครับ Crossbow เราก็จะมาทำเปลี่ยนชื่อเป็น J Tag M สองร้อยนะฮะ อ่า ไม่ธรรมดาครับ มันต้อง หนึ่ง เอส ที แล้วก็ อะไรนะ อะ อืม อ้าวเขียนผิด นี่ เวอร์ ซารีอ่า ครบรอบหนึ่งปีของ ของพีกาเลน่านั่นเองจะเป็นลายใหม่ เออ แล้วก็จะทำการเปลี่ยนชื่อโมเดล อันนี้ก็คือ status ข้อมูลนะ อ่ะ อธิบายก่อนว่า type type หนึ่ง อ้าว เริ่มใหม่เลย ก็อธิบายก่อนนะครับว่ามันจะมีเป็นหมวดหมู่นะครับ สมมติถ้าเป็น type เนี่ย type ก็ type ก็คือประเภทของปืนนะฮะ ประเภทของปืนก็จะมีแบบแบบธรรมดา แบบยิงระเบิด แบบปิดมีด แบบ แยกคู่อะไรอย่างเงี้ย สมมติถ้าเป็น kit ก็คือมันจะเป็นมีหมวดสองหมวดใช่ปะล่ะ มันก็จะมีหนึ่งกับสอง มันก็จะกลายเป็นหมวดสองนะฮะ เนี่ยหมวดสองอย่างที่เห็นที่เห็นนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นหมวดห้าอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเป็นอะไรวะ ลูกซองนะฮะ ลูกซองที่มันเปลี่ยนแม็กแบบทีเดียวเลยแบบไม่ต้องใส่ทีละนัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีแบบ เลขอะไรวะ เลขสี่เออ อันนี้เลขสี่จะเป็นอ้าว เลขสี่จะเป็นยิงระเบิดนะครับ เลขสี่จะเป็นยิงระเบิดเท่าที่จำได้นะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดนี่มันเป็น Gatling บอกว่าวะ เออ Gatling นะฮะ เป็นโหมด Gatling เป็น เป็น plugin ที่เขาใส่มาให้ในเกมนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใครมี plugin ก็ไปหาโหลดกันได้ ผมก็หาโหลดไม่ถูกเหมือนกันนะครับ อย่าถามผมเลย ผมไม่รู้จริงนะ ผมไม่รู้จริง อ่ะ เราจะมาทำการแก้ไขต่อไป อ่ะ เรารู้กันแล้วว่า type type หนึ่งก็คือเป็นปืนธรรมดาไม่มีลูกเล่นพิเศษ name ชื่อปืนครับ อันนี้จะตั้งชื่อก็แล้วแต่คุณ มันไม่มีผลในเกมนะฮะ ตั้งชื่อก็ตั้งไปนะฮะ อ่า ผมว่าตั้งชื่อว่า CheyTac เอ่อ เอ็ม สองร้อย เอ วัน เอส ที Anniversary นะครับ ส่วนโมเดลก็คือเป็นโมเดลก็คือ skin นั่นเองนะฮะ เราจะเปลี่ยนชื่อไปเป็น CheyTac วัน เอส ที ก็พอนะฮะ ชื่อสั้นๆนะฮะ ส่วนโมเดลก็จะเป็นเอ่อ ส่วน W Change เนี่ย W Change ก็คือ Weapon Change ก็คือเป็นอะไรเขาเรียกว่า ต้นแบบของปืนจะเป็นยังไงนะฮะ สมมติว่าถ้าเกิดเป็น ถ้ากดเป็น พี เก้าสิบ ก็คือเลขสามสิบจะเป็น พี เก้าสิบ ในเกม P ในเกมเคาน์เตอร์นะครับ ส่วนไอ้เลขสิบแปดเอ้ยเลขสิบเก้าเนี่ย ในเคาน์เตอร์จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะฮะ ส่วนเลขแปด ในเคาน์เตอร์จะเป็น อาร์ค นะครับ แล้วก็เลขสิบแปด เลขสิบแปดผมจำได้ เลขสิบแปดในเคาน์เตอร์ เลขสิบแปดในเคาน์เตอร์จะเป็น ปืน snipe เขียวนะฮะ มีป่ะไหมมีให้ดูไหม อ่า แล้วก็นี่นะฮะ ลูกซอง ลูกซองเลขยี่สิบเอ็ดในเคาน์เตอร์จะเป็นลูกซองยิงทีละนัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกซองยิงรัวนี่จำไม่ได้ว่าเลขอะไร เลขห้ามั้ง หรือเราจำผิดช่างมันเถอะนะฮะ ก็ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้อันเนี้ยเป็น sniper นะฮะ ทั้งที่มันเป็นปืนยิงรัวแต่เป็นเป็น sniper ยิงรัวแต่ผมจะปรับให้มันเป็น sniper ก็คือเลขสิบแปดนะครับ damage แล้วแต่จะตั้งเลยครับ จะเอาแรงขนาดไหน แรงเป็นเก้านัดเดียวตายชัวร์อะไรอย่างงี้ <coughs> ผมไม่เอานะฮะ เอาสักประมาณหนึ่งจุด หกก็แรงแล้วมั้ง แค่หนึ่งอะ snipe เขียวมันก็ตายเลยครับ เนี่ยแค่หนึ่งเนี่ย แต่ผมไม่เอา ผมจะเอาเอา hardcore กว่าหนึ่งจุดห้าเลยครับ นี่ นี่ไหมวะ แรงไปไหม หนึ่งจุดหนึ่งก็พอ โอเค มันจะแรง เอ้ย เดี๋ยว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 หนึ่งจุดสอง <laughs> พลาดไม่ได้ครับ ส่วน speed ก็คืออัตราการยิงรัวนั่นเองนะครับ ถ้าสมมติว่าเราตั้งเป็นหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ย มันจะตึ๊ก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  sniper บัตมึงยิงรัวได้ขนาดนั้น <laughs> ก็ต้องตั้งเป็น <coughs> ศูนย์ก็ได้นะ ถ้าเกิดเป็น sniper ถ้าเกิดเป็น sniper ได้ตั้งศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นปืนกลเนี่ยก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะฮะ แต่ผมจะตั้งเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วกัน ซูมก็ไม่ต้องไปแก้มันเพราะมันเป็น sniper มันซูมหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ ใช่ไหมวะ ดู Barrett ดิ Barrett ก็ซูมหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็ส่วนทางด้านเลื่อนของกระสุนเนี่ย <coughs> อ่า มาตรงนี้ต่อเลยครับ จะมี clip กับ ammo นะครับ clip กับ ammo clip ก็คือกระสุนที่ใช้ยิง กับ ammo ที่คือเป็นกระสุน magazine ที่สำรองไว้นะฮะ อ่า เราจะตั้งเป็น อ่า เจ็ดนัด แล้วก็มีทั้งหมด เอ่ม เท่าไหร่ดีวะ เจ็ด สี่สิบแปด <laughs> recoil ก็คือ recoil ก็คือแรงดีดนั่นเองนะครับ แรงดีดก็สักประมาณ Barrett สองจุดหนึ่ง นี่ หนึ่งจุดแปด แล้วกันฮะ Gravity ก็คือความหนักของปืนนะครับ พูดดังไปไหมวะ Gravity ก็คือความหนักของปืนนั่นเองนะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเลยว่าปืนจะหนักเท่าไหร่ Barrett นี่ผมไม่ได้ตั้งไว้ด้วยว่ามันมันเบาด้วยนะ โอเค ก็ตั้งไว้ตามนี้แล้วกัน ส่วน knockback ก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยแล้วว่ามันคืออะไร มันก็คือ อ่ายิงแล้วกระเด็น คนที่โดนยิงจะกระเด็นไกลขนาดไหนก็ตั้งไว้สักแปดก็แล้วกันนะเพราะมันแรง reload ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า reload ก็คือเวลาเปลี่ยนกระสุนเนี่ยมันจะมีเวลาไม่เท่ากันกับโมเดลใน เคาน์เตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตั้งเวลาให้มันตรงกันนะ สมมติผมตั้งไปสักประมาณสาม ถึงไหมวะ สองจุดแปด สองจุดหก สองจุด สองจุดหก แล้วกัน เออ สองจุดแปด แล้วกัน Deploy de de deploy de deploy deploy อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะ deploy เนี่ยนะฮะก็มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเวลาสับปืนลงมาที่มือเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าการสับไวนั่นเองนะสับไวก็คือแบบว่าสมมติสับลงมาจากปืนมันยิงยิงเลยนะฮะสมมติว่าตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยก็คือ ยังไม่ทันได้ถึงมือกดเล็งยิงเลยปึ้งนะฮะผมก็จะตั้งอย่างนั้นก็แล้วกัน วงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร fast run ก็คือความรวดเร็วนั่นเองนะครับวัดเดิน fast run นะฮะ sync time ก็คือ sync ก็คือแปลว่าเล็งเล็งเป้าหมายก็คือกล้องนั่นเองนะฮะกล้องเล็งก็คือ sync time ก็คือเวลาเล็งแบบว่า เวลาเราจะกดคลิกเล็งอย่างเงี้ยมันจะมีแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแอนิเมชันแบบเหมือนก็จะ เอาหน้าเข้าไปเล็งในกล้องอะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะก็ตั้งศูนย์ไว้ไม่ดีกว่าเพราะว่าบางทีมันอาจจะ delay ได้นะครับ ส่วน sync model เนี่ยไว้สำหรับปืนกลที่มันใช้เป็นโมเดลลอยเป็นกล้องนะฮะ อันนี้ก็ข้ามไปไว้อธิบายตอนปืนกล อันนี้ cost อุ้ยกดผิด cost ก็คือเป็นอ่ะ cost อ่ะ t t เออ cost มันจะเป็นราคานะฮะ cost มันจะเป็นราคาปืนนะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ดี ตั้งเท่าเทอมแล้วกัน sound team buy ตรงนี้ไม่ต้องแก้ไขนะฮะ buy ก็ตั้งไว้หนึ่งทีมก็ตั้งไว้ศูนย์ sound ก็ตั้งไว้เป็นหนึ่งไม่ต้องแก้ไขมันนะครับ โอเค เมื่อเราแก้ไขใน <coughs> เอ็น เอส ที Weapon เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการเซฟ แล้วก็กากบาททิ้งครับ ถอย ถอยกลับมาครับ ถอยกลับมา